เลย
โดย
เออมื้อนี้ก็ข่อยมามื้อนี้ก็มีโชคอยู่ได้
โดย
นั่น
โดย
อ่า
เด้มีโชค <chuckles>
เออก็บ่ใหญ่ปานใดแหละ
โดย
อ่ามีผู้ใหญ่มี FC ทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าบ่แก้วเอ้ยอ่าที่แรกนะเพิ่นว่าให้ข่อยน่ะซื้อของมาให้ข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยสิซื้อหยัง
โดย โดย โดย
เพิ่นก็เลยว่าอะแล้วแต่สะบุญเด้อสิซื้อของให้หรือสิมอบเงินให้เราก็แล้วแต่
โดย โดย
ข่อยก็เลยเอาเป็นเงินมาให้เจ้าซะเพื่อเจ้าอยากใช้จ่ายอันใดก็แล้วแต่เจ้าเนาะ
โดย โดยโดย
อืมเพิ่นก็ฝากเงินมาให้อยู่ห้าร้อยเศร้าพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าห้าร้อยบาทเนาะอะ
โดย
สาธุ
ให้หาเงินรวยๆเด้อ ให้ได้กว่านี้อีกเด้อสาธุ
ให้ได้เงินหลายๆกว่านี้อีก
อันนี้ก็เว้าบ่เป็นเนาะ
โดยเนาะสาธุอ่า
<laughs>
ฟ้าเถอะเอาลมมาเย็นจุ้ยๆบัดนี้ สบายดีสบายดีพี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสุขุสุคนเนาะว่า FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะหาพ้อกันกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีก่อนมื้อนี้หรือว่าทาง FC จากประเทศไทยเนาะให้สาวบุญเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยฝากเงินมาให้ทางครอบครัวบ่าวแก้วห้าร้อยบาทเนาะเอาดีใจนำทางบ่าวแก้วเด้อเนาะที่มี FC หรือว่าเพิ่นมองเห็นเอ็นดู และเมตตาสงสารครอบครัวของเพิ่นเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเพิ่นฝากเงินมาตั้งแต่สบุญอยู่เวียงพุ่นแหละตอนที่สบุญพาเอื้อยไปโรงหมออยู่เวียงจันทน์อ่าถือว่าทางเอื้อยสบุญก็ผ่านพ้นหรือว่าอ่าไปด้วยดีเนาะหรือว่าตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วลุกนั่งได้แล้วย่างได้แล้วพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยสบุญก็ได้ดีใจเนาะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทาง FC หรือว่าทางอ่าผู้ใหญ่หรือว่าทางอ้ายใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะที่ให้สบุญเป็นสะพานบุญให้สบุญก็บ่มีสิ่งตอบแทนเนาะมีแต่มือสิบนิ้วขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ไว้วางใจมอบเวียกมอบงานให้ขอให้ทั้งครอบครัวของเพิ่นให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้อง ให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเนาะทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้ราบรื่นเด้อเนาะทั้งครอบครัวของอ้ายเท่ว่าซั่นเนาะเพิ่นบอกว่าอ้ายเท่เด้อว่าซั่นอยู่สกลนครว่าซั่นเนาะเพิ่นก็ฝากให้สบุญค่าน้ำหมอกน้ำมันน้ำแน่พี่น้องเอ้ยหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่ว่าอ่ายัง ให้ค่าน้ำมอกน้ำมันสบุญ ขอบคุญขอบคุณในไลน์เพิ่นก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เพิ่นให้สบุญเป็นสะพานบุญให้ขอบคุญขอบคุณในไลน์เด้อ มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะขอบคุญขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสบุญเสมอมาเนาะบ่ว่า FC เก่า FC ใหม่เด้อไปใส่มาใส่ก็ตามให้กำลังใจที่ลืมบ่ได้ก็ขอบคุณขอบคุณทาง ไอทีเอื้อยน้อยแล้วก็เมนูคำสอนนำที่บ่เคย ปะถิ่มสบุญที่ว่า อุปถัมภ์ค้ำสู้สบุญมาโดยตลอดเนาะที่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ผลักดันสบุญขึ้นมาอ่าทางเมนูคำสอนนำลืมบ่ได้อีหลีพี่น้องทางเอื้อยน้อยไอทีเนาะทางไอแสนเพิ่นให้อยู่ดีมีแฮงแล้วก็ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนที่เคยมอบเวียกมอบงานให้สบุญตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนอ่ะเดี๋ยวเข้าไปหาทางบ่าวแก้วก่อนบัดนี้แต่ขอบขอบใจ FC ที่ให้กำลังใจ อ่ะย่างเข้าไปหาลาวก่อนพี่น้องซื้อสมพักพักเสียนมาต้อน อันนี้บ่ให้หลายเด็กน้อยให้หลายเลยมันมันตีกัน <laughs> ให้เทื่อละถุง <laughs> สมพักเสียนนี่แซ่บได้สบุญก็มากินพี่น้อง ย่างมาก่อน โอ้ตัว มาวันนี้แล้วเสาเฮือนแล้วมาแล้วนี่ โอ้ตัว โอ้ไม่อย่างเด้ขาวแท้อันนี้ขาวคักแท้อันนี้ อืมเสาเฮือนเราหาต้น จากเม็ดเด้เนาะ โอ้เอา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  ไปทางใดบาทนี่ โอ้ไปใส่เนาะเฮ็ดหยังเนาะ
ได้เฮ็ดหยังนั่งอยู่
บ่ได้เฮ็ดหยังนั่งอยู่
โดย
จ๊ะเอ๋
เบิ่งไก่
อ่าเอาสบายดีสบายดี
สบายดีลูกสบายดีเด้อสบายดี
สบายดีกัน
สบายดีกล้อง
สบายดีลูก
ดีลง
ดูกล้อง
สบายดีกล้อง
พูนนะเดียว
สบายด
ดีอดิว
ี เดี๋ยวสบายดีก่อน
สบายดีลูก เอ๊ะ
สบายดี
นี่จังซี่แม่
อ้าวอันนี้อันนี้สบายดีอันนี้
เอาไหมไหมสบายดี
พูนอยู่พูนนะเบิ่งกระจ้องแต่ขนม
เอาแนมตัวนี้
โอ้จ้า
เอาเฮ็ดยังไงเฮ็ดยังไงทุกันเอ
เอาเฮ็ดอะไรเฮ็ดได้ลูกทุ
อเอาบ่ต้องกินหลายเอา
ไปนะ
ขอบใจเด้อว่าลูก
ทุเจ้ากะทุ
เอา
ขอบใจขอบใจ
ขอบใจครับขอบใจเด้อ
เออ
โดยไปเจ้าไปกินอยู่ในเด้อข่อยสิคุยกับพ่อเจ้าเด้อลูกเด้อผู้ไปนั่งกินอยู่ในไป
ไปไปกินข้างในไปลูกไป
เออซั่นมื้อน่ะ
เจ็บตีน
เจ็บตีน
ตีนเป็นหยังน่ะ
ไปเตะหิน
โอ้นั่นแล้วเจ้าเออเจ้าบ่ถือเกิบ
เบิ่งน่ะ บ่เกิบก็มีนั่นก็เพิ่นซื้อมาให้ก็บ่ใส่
อืมแจ้งอยู่บ่แจ้งอยู่บ่ล่ะ อาซะอาเจ้าไปนั่งสักพุ่นเดี๋ยวข่อยนั่งอยู่เจ้าไปนั่งเฮียงผัวเจ้าก็ได้
ไปเอาไปไปนะ
เออ โอ้มาวันนี้มีหม่องนั่งแล้วเนาะ
โดย
โดย
คักๆแล้วบาดนี้
ทางบ่แซนมาให้เมื่อวานนี้
เออ อืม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 
ไปครับ
ซื้อสมผักเสียนมาฝากเอ้า แซ่บอยู่ได้หักหักบ่ทันได้เป็นมาจัก
ไป ยับไปพูน ยับไปพูนเจ้า
อืมอืมอืม
สิกินแล้วบ่
เออมาบัดนี้ใครเนี่ยเฮ้ยมีบ่อนนั่งบ่อนเซาผู้ เราเฮ็ดบ่อนหิ้งบ่อนฮ้านเนาะเราก็เฮ็ดเราเราเฮ็ดเป็นบ่แก้ว
เอา กิน
<laughs>
อันนี้เอาไว้
อืมไปกินอีกบ่ต้องกินหลาย
กินหลายอันนั้นก็คือกันน่ะนะ
อืม อืมโอเตะก้อนหิน
แม่น
เมื่อวาน
อืม
เมื่อวานนี่ละนี่
นี้
เออๆเอายาแล้ว
เบิ่งเล็บเพิ่นหมดหมดแล้ว
โอ้คักแล้วหม่องเราบัดนี้พู้จูฟืนจูไฟเนาะ
โดย
อาๆโอ้เพิ่นเอาเสามามื้อใดอะน่ะ
เมื่อวานนี่บ่เมื่อ
เอามาเมื่อวาน
อื
วานนี้
เมื่อวานนี้
มอืมๆบ่เด้อขอขออนุญาตเด้อบ่าวแก้วอ๋อเอามาเมื่อวานนี้
วิทย์อันนั้น โดยพอดีฝนตก
อื
เออพอดีตอนบ่าวแซนขึ้นมาเนาะ
ม เป็นหยังลูกมาสิแกะให้มาแกะบ่อืมอย่าให้แหมมื้อหน้าข้อยบ่ซื้อมาให้เจ้ากินเด้
บ่แล้วเพิ่นมาก่อนเด้
เออเช้ามาก่อนเนาะ
บ่แซนเอ่อแม่นบ่แซนมานำหลัง
อืม
เออแม่น
พอดีเพิ่นกลับก่อนเพิ่นบ่ทันได้ตกดอกตอนเพิ่นมาส่งเสา
อืมก็ไม่เสร็จนำ
แม่น
เอ้า
ยังบ่หมดยังเหลือ
อืม
เขาว่าสิมามื้อนี้อีกก็ยังบ่เห็น
เท่าไหร่บ่
โอ
เพิ่นว่าสิ้มาส่งให้มันครบเลยมื้อนี้
เสาเหลือสี่เมื่อวานเนี่ยมาหากับไม้เซ็นอีก
อืมๆๆ อืมๆ อืม อืมๆดีใจนำบัดนี้
โดย
อ่าดีใจนำได้เสาล่ะไม้เด้ครบบ่
โอ้ย
ยังเหรอวะ
ไม้บ่มีมีแต่ไม้คือไม้ตรงหั้นแหละไม้อิหยัง
อืมไม้ยังติ เออๆๆๆๆอืม
มีแต่นั้นแหละเพิ่น
โอ้
หมดเท่านั้นแล้วก็เสา
อืมๆๆๆอ้าวได้แล้วบัดนี้โอ้
โดย
แต่บ่ทันปลูกเรือนก็อยู่นี่ก็คักแล้วนะนี่รั่วบ่วานนี่
แม่น บ่
บ่บ่ได้หัว
เออหันคักเด้อเจ้าปลูกต่อออกมาสิคักเลย
โดย
แบบ
แต่นี่น้ำนี่ๆๆมันสิขังหม้องหั้น
อืม โอ้มัน
แม่นสร้างเฮ็ดก็จักเฮ็ดอะไรเนาะให้น้ำ
มันเป็นรูป
เออๆๆเออ
มันเป็นมันรูปอยู่
เอา
มันลุบนะ
นี่ค่ะ
อย่ามันอ่าเด็กน้อยใครอยู่ปลูกทางนี้เวลาฝนตกมันสิมักมาทางนั้นเนาะฝนเนาะมันยามฝนแล้วเฮาใครแน่มีหม้องนั่งกินข้าวกินน้ำ
โดย แต่ แม่น โดย โดย
อืมคักแล้วบัดนี้เออกินข้าวกันยังเช้านี่เฮ้ย
บอกกันเด้อกิน
บ่
ต้มปลาว่าสิ
กินต้มปลา
อืมไปใส่หมองบ่
โดย
ได้อยู่ติ
ได้สี่โต๊ะ
เมื่อวานนี้ได้ประมาณสิบกว่าโตเมื่อเช้านี้ได้สี่สี่ตัวก็ใหญ่เติบเนาะมองอันนั้นแม่นก็พอได้กินตอนเช้า
โอ้ห่าน เออๆ โอ
ตอนเช้าก็บ่ได้ซื้อกับ้เขา
โดย
เออๆๆ
ไม่ซื้อก็ซื้อแต่ตอนเที่ยง
อืมอืมๆๆๆห่านสิแหละคันดุแล้วอยู่ไสก็ได้กินเนาะ
โดย
อืม
ไปใส่กับไผน่ะผู้เดียว
ไปผู้เดียวเมื่อวานนี้
อืมย่างไปบ่
มื้อนั้น แม่น
โอ้ตื่นมาแล้วไปเลย
โดย
ไปใส่ตอนแลงแน่เนาะมื้อเช้าแล้วไปกู้
โดยตอนเช้าไปยามแต่เช้า
โอ
แต่ก็เจ้าใส่ลายนะทางผิว
้
อันนี้ก็ย่านมองมันหายเนาะ
เออๆ เอ
ยันเขายันเขาเอา
อ
แม่น
เออๆๆอ๋อ
อย่างแม่นมันมันหลายคนเนาะ
พาไปเด้เพิ่นไปแต่
อืมมัน
เช้าๆข้อยก็บ่จักเพิ่นไปได้ตื่นมาบ่เห็นเพิ่น
อื
ตอนเช้าเขาบ่อยากเอาดอกมองเขาก็ยันเขาออกกลางคืนนั่นแหละเขาบ่เห็นเนาะ
ม แม่นอาบะ
แน่ก็เจ้าเว้าตอนนั้นเนาะก็เจ้าก็ใส่ไว้ในน้องเพิ่นเองนี่แหละเขาว่า
อืมอือๆจะมีคนมากู้เอา
แม่นหมดจักพื้นว่าซองหรือ อิหยังใส่ไว้เนาะ
เออ
หมดราคาไป
ทางไกลบ่เหลือเพิ่นว่า
เอาแต่ปลาใครอยู่เนาะอีเอาไปฮอดมองอืมเอาแต่ปลายังว่าเอออันนั้นไว้ให้เราใส่อีก
แม่น ไก่เพิ่นว่าตอนนั้นเพิ่นว่ามีหลายเด้ไก่เพิ่น
เออแล้วก็คนรัก
แม่นทางหมองทางไก่ทางหยังบ่เห็นหมด
เขาเอาถึงปลาถึงไก่หมด
เออเราบ่ได้นอนเรือนบ่ซะ
อันนี้เป็นหนองสระเขาแต่เฮือนเขาพู้นทางพู้น
โอ้
แม่น
เพิ่นว่ามาไว้อยู่ที่
ก็สะพอแล้ว
โดย
ของแนวแบบเพิ่นปะไว้แบบบ่ได้มีผู้มาเบิ่งเนาะ
แม่น โดย
แม่น
อือ
แต่แต่ว่าเอ้าเขื่อนมันอยู่ติดกันคือเก่าอิหยังก็เอาเนาะ
อืม อ้าวลางเทื่อเราคนเห็นนี่คือเจ้าเห็นเจ้าก็สิคิดว่าเจ้าของเขา
แม่น
แม่น
เออ
เฮาก็บ่ไว้บ่ได้ว่าหยัง
อืมเขาก็บ่กล้าเว้าบัดนี้
แล้วก็บ่กล้าเว้าเพิ่นแหละเนาะ
แม่น
แม่น
คิดว่าเจ้าของ
ต่างคนต่างบ่กล้าเว้าเขานั่นแหละเฮาก็บ่เคยเห็น
แม่น แม่นๆๆ
คือว่าคือกันนั่นแหละเห็นคือเขาเก็บมะม่วงเขาก็เออมีแต่ของเจ้าของวะมาเก็บ
อืม
ไผสิกล้าทวงเนาะเอออย่าเก็บของเขาน่ะสิว่าอีแหล้ว
บ่ว่าแต่กันนะ
บ่คันมันหล่นแหละก็บ่เพิ่นบ่ติเพิ่นบ่ว่าดอกอืม
บ่ อันนี้เห็นเพิ่นว่าเบิ่งให้เด้อพอได้เก็บมะม่วงเจ้าก็ทวงเด้อเอออย่าเก็บเด้อว่าเอ้า
ไผสิหาญทวงเนาะ
<laughs> อันนี้มันหล่นน่ะเนาะ
บ่คนเขาไปเก็บเอาในหั้นน่ะนะในต้นน่ะนะ
โอ้ไปเอาไปไปแม่นในต้นโอ้แล้วว่าแล้วว่าเก็บในขี้ดินน่ะนะ
แม่นอันนี้เขาเขาเจ้า บ่เขาเจ้าว่าเบิ่งให้แหน่เด้อสิเบิ่งจั่งใด
โอ้
มันสิเบิ่ง
จักผู้ใด
เราบ่กล้า
จั่งใดบ่เคยเห็น
เจ้า
เนาะ
เนาะ
เราย้านเขาว่าให้เราเนาะ
แม่น
แม่น
จะได้เอาเขาว่าเฮาเป็นเจ้าของเหี่ยว
อืมจน
เพราะว่าเรามาอยู่ใหม่เราบ่จัก จัก
แม่น
อืม
ผู้ใดเป็นเจ้าของจักผู้ใด
มีแต่เขาว่าเบิ่ง
แม่น
บ่เป็นเนาะ
ให้แหละ
เบิ่งให้อยู่เขาเอาก็อย่าเขาแหล้วข้อยเบิ่ง
เบิ่งให้อยู่ก็เบิ่งแหละ
เขาเบิ่งข้อยก็นั่งเบิ่งหั้นแหละ
มาถามก็เห็นอยู่บ่เห็นอยู่เขาเอาข้อยบ่กล้าบอก
เออเห็นก็จักผู้ใดเนาะไผสิกล้าบอก <laughs> แม่นเฮาก็บ่เคยเห็นจักผู้ใดเป็นเจ้าของเนาะ
<laughs> แม่นความเจ้าแหละ เออ เอออืม
เทื่อปั๊บเอ้ยน้องเขาก็มี
ลางเทื่อเราไปทวงเพิ่นอ้าวเจ้าเป็นไผเพิ่นสิว่ามาฮ้าย
อ่า
แม่น
เราอีกแหละเนาะ
แม่นนั่นแหละก็เห็นคือมื้อนั้นเขามาเก็บเนาะก็
เขาก็สิให้
อือๆ
จักไผปัญญาเนาะ
อืม
เขาก็สิว่าอย่าเก็บมะม่วงเขาเด้อก็สิว่าเจ้าไผสิกล้า
จักหน่อยเขาสิว่าข้อยเป็นเจ้าของเขาเดะ
ลางเทื่อเป็นเอ้ยน้องเอ้า
<chuckles>
<laughs> แม่น
มันสุกแล้วได้หมากม่วงนี่นะหาเก็บหมากม่วง
มันสิ
แม่น
สุก
บ่นี่เขาปิดเอาในต้นน่ะนะเขาขึ้นไป้เก็บ
โอ แล้วจังว่าหมากม่วงสุกกินกับข้าวแซ่บได
โดย
อืม บ่าวบัวมาให้มื้อนั้นก็ครึ่งถุง
อื มอือๆ
เพิ่นเอามาให้หวานหวานเดะ
อืมหมากม่วงซอบ่
กินกับข้าวแม่น
แม่น
อยู่นี่มันมันทุ่งนาแม่นบ่มันบ่มีกกม่วงบ่แถว
มีแต่โอ้บ่แพ้เด็กน้อยดอกเบิ่งให้ยามวันนั้นเด็กน้อย
หมากม่วงธรรมชาติน่ะพี่น้อง
เวลาฝนตก
แม่น
มื้อเช้าแล้วมันสิหล่นเนาะ
โดย
เวลาฝนตก เออ เด็กน้อยเขาไปนั่ง
บ่ให้อยากกินนี่ๆไปนี่ๆก็พอได้กินนั่นน่ะเฮือนหลังนั่นน่ะ
อืมขอเอาเนาะ
มื้อเช้านี้ข้อยก็ให้ไปเก็บ
แม่นม่วงม่วงกระสอบม่วงใหญ่มี
อืม เก็บแต่เช้าจนสวยมาบ่แพ้งัวงัว
แม่น
อันนี้ใช่
มัน
เราอยู่ผู้เดียวได้เบิ่งนั่นต้นมะม่วงเราน่ะแม่นหมด
เอ้า อยู่นี่หมดแล้วข้อยเอา
อืม
แถบ
มาเมื่อ
อือๆ
ต้นมะ
วานนี้
อยู่ภาคนั้นบ่ภาคพู้
แม่นอันนี้บ่แม่นเพิ่นนั่นน่ะตูบันเขาปลูก
เออๆๆ
ต้นมะพร้าวนั่นน่ะ
เออ
เราบ่บ่มีเมียลูกกำพร้าคือกัน
เออบ่มีเมีย
พ่อแม่ตายหมดแล้วอ้ายก็บ่มีเราอยู่ผู้เดียว
ก็อยู่ผู้เดียว
อืม
แต่เรายังใครแน่มีเฮือนน่ะสองหลังเฮือนเรา
โอ้
เบอกว่าหันอยากกินมักยมอยากกินมักม่วงมาเก็บเอาโลดเด้อ
เออ
แต่ก็บ่กล้าไปเก็บดอกหันเพิ่นบ่ให้
อืมๆคันหาอยากได้อีหลีอืมคันหาอยากได้อีหลีก็ไปขอเอานำเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวคือกัน เมื่อเช้านี้ได้ไปหั่นเราก็มาเอาแล้วไหมหงม่วง
อื
แม่น
ม
เพิ่นว่าบ่มีคนกินมากินซอยแน่
ก็เราอยู่ผู้เดียวเด้พ่อแม่เราตาย
อืมอือๆๆ
อ้ายก็บ่มี เราอยู่ผู้เดียว
อ้ายก็ตายวังใดนี่โลด
อืม
แม่น
มันก็อยู่ผู้เดียว
อืม
แต่เราใครนั้นมันยังมีมึงอยู่นะเฮือนหลังบักใหญ่สอง
อืมดังสิ
เราสอง
หลัง
อืม
หลังเนาะ
หากบ่มีคนอยู่เนาะมีเรือนบัดบ่มีคนอยู่
แม่น
อ้าวอ้าวเจ้าก็จั่งใดก็ได้แหละหากก็มาได้เด้เสาก็ได้หาอะไรอยู่อีกสี่เนาะ
โดย โดย โดย
อ่าดีใจนำพี่น้องเอ้ย
โดย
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 มีแต่โชคแต่ลาภได้บ่าวแก้วเดี๋ยวนี้ข้ามาอยู่นี่เนาะมีแต่โชคมานี่เลยเออ
อ่า โดย โดย
โดย
มื้อนี้ก็ข่อยมามื้อนี้ก็มีโชคอยู่เดะ
นั่น
โดย
อ่า
เด้มีโชค
เออก็บ่ใหญ่ปานใดแหละ
อ่าโดย
อ่ามีผู้ใหญ่มี FC ทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าบ่าวแก้วเอ้ย
โดย
อ่าที่แรกน่ะเพิ่นว่าให้ข่อยน่ะซื้อของมาให้ข่อยบ่ฮู้ว่าข่อยสิซื้อหยัง
โดย โดย
เพิ่นก็เลยว่าอะแล้วแต่สะบุญเด้อสิซื้อของให้หรือสิมอบเงินให้เลาก็แล้วแต่
โดย โดย
โดย
ข่อยก็เลยเอาเป็นเงินมาให้เจ้าซะเพื่อเจ้าอยากใช้จ่ายอันใดก็แล้วแต่เจ้าเนาะ
โดย โดยโดย
โดย
อืมเพิ่นก็ฝากเงินมาให้อยู่ห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม ให้ข่อยมาเป็นสะพานบุญให้เนาะแต่
ไปลูกไปเดี๋ยวมัน มันตกลูก
โดย
ข่อยเอามาเป็นเงินกีบเด้อบ่แก้วเด้อ
โดย
อ่า
โดย
เอามาเป็นเงินกีบผู้ดีได้อยู่สามแสนเศร้าพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าห้าร้อยบาทเนาะอ่ะ
โดย
รับเอาบ่แก้ว อืม เป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าทางไอเท่เพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละเด้อ
โดย
อ่าเพิ่นฝากเงินมาให้ในครอบครัวของคุณเจ้าเพิ่นให้
โดย
โดย
โดยอ่ะขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ
อ่ะขอบคุณ
อืม
อ้ายยังเกาะ
ไอเท่
ไอเท
อ้ายเท่
โดยเพิ่นอยู่สกลนครเพิ่นว่า
อ๋อ
โดย
เอา ขอบคุณเด้ออ้ายเด้อที่ฝากเงินมาให้อ้ายอ้ายอ้ายเทพ
ไอเท่
อ้ายเท่
ไอเท
<laughs> เอ่ยชื่อก็บ่เป็น
ทางแม่บุญบ่
โดย
โดย
ฝากเงินมาให้ทางแม่บุญเด้อขอบคุณหลายๆแล้วก็ ให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้ออ้ายเด้อสาธุ
ให้หาเงินรวยๆเด้อให้ได้กว่านี้อีกเด้อสาธุอันนี้ก็ว่าบ่
ให้ได้เงินหลายๆกว่านี้อีก
โดยเนาะสาธุอ่า
เป็นเนาะ <laughs>
ดีใจนำข่อยเพิ่นที่แรกเพิ่นให้ข่อยซื้อข่อยบ่ฮู้ว่า
โดย โดย
จักสิซื้ออิหยังเนาะอ่า
โดย
โดย
ก็เลยว่าให้เงินมาไว้ซะเพื่อว่า
โดย
อ่าขาดเคินอันใดเป็นปลาแดกแป้งนัวให้เราซื้อเอาเองมันใกล้ตลาดอยู่
โดย โดยแม่น
โดย
ให้ซื้อเอาเองข้าวต้มขนมลูกเขาอยากอะแล้วแต่เจ้า
แต่มื้อนี้ก็สิไปหาซื้อของอยู่ทางบ่าวหลายสิไป
โอ้
พาไปซื้อเครื่องใช้
โอ้ๆๆๆ
พวกกล่องโฟมแบบสิแช่
ใช้กับข้าว
โอ้กล่องโฟมอืมแม่น
แช่ข้าวแช่หยังทางแม่น
ก็สิไปเอาดังซอนเพิ่นสั่งไว้ตั้งนาน
อืมๆ
แต่มื้อนั้นน่ะยังแม่นยังบ่ได้ไปเอา
อ๋อแต่กี้เห็นบ่แต่ มองจนได้กินปลาติ
โดย
เออเอาจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย
แม่นให้เขาเจ้าหยิบให้มื้อนั้นก็ยังบ่ได้ไปไปมื้อนั้นก็บ่พอเจ้าของเขา
คัน คันว่า
ขึ้นเรือนใหม่
ขึ้นเฮือนใหม่อีกบัดนี้ก็เลยบ่ได้ไปเป็นอะไร
คัน คันว่าเฮ็ดความดีแล้วมันหั้งมีดอกคนมองเห็นอืม
โดย
เอฟ ซี เพิ่นคิดเห็นแล้วเพิ่นก็โอ้ไปให้บ่าวแก้วเด้อว่าซั่นเนาะให้ซื้อของบ่ฮู้สิซื้ออันใดก็เลยเอาเงินมามอบให้เพิ่น
<chuckles> โดย โดย
<laughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อืมมาฮอดแล้วมบเพิ่นฝากมาแต่มื้อซืนมื้อก่อนพู้นแหละเพิ่นข่อยยังบ่ทันได้มาข่อยไปเวียงจันทน์โลด
โดย โดย
ก็เลยบ่ได้มาก็เลยมาพุ่นก็เลยเอามาให้ข่อยก็ได้
กินดีๆลูก
<laughs> แนมเงินบ่
<chuckles>
<laughs> บ่ต้องซื้ออันโตมันหวานแฮงน่ะมันสิเฮ็ดให้เขาเป็นหวัด
อืม
โดย
โดย
อืมอันแบบนี้แค่นี้มันเป็นอันเขาอันนี้ซื่อมันบ่เป็นหวัดให้หยังอืม
มื้อวานนี้ก็ บ่าวแสนเพิ่นมาให้ขนมให้นม
อืม
โอ้ยกิน
อืม
นมสองแพ็ค
นี่ยังมื้อเดียวหมดเนาะ
เห็นหลายกินหลายเด็กน้อยเฮาเชื่องเมี้ยน
นมจืดเพิ่นบ่ได้ซื้อนมหวานให้เดะเพิ่นซื้อ
เออ
นมจืดน่ะนะ
นมจืดให้
เออ
เพิ่นว่าย้านมันหวานย้านเขาเป็นหวัด
เฮาเอาไว้ชุงๆแหละ
โอ้เห็นคือเก่ามัน
ไปไปร้อยให้เห็นแล้วกินเบิดบัดเดียวก็นานใหญ่คือเก่าหั้นแหล้ว
แม่น <chuckles> กินแต่ขนมเนาะหมดมื้อหมดเว็น <chuckles> ข้าวบ่ได้กินเนาะ
<laughs> นานใหญ่คือเก่าหั้นแหล้ว
อันนั้นเนาะนมนั่นสองแพ็คขนมอีก
เออ
นมโลหนึ่ง
เออขนมอีกโลหนึ่ง
เออ เอออันนี้อยากซื้อกินเองบาดนี้เอาเงินให้เลยเด้ออยากหยังไปซื้อเอา
กินหมด <chuckles> บ่ได้กินผู้เดียว
โอ้ยว่าลูก
น้องเบยก็อะก็แบ่งกินกินนั่นแหละ
อืม
แบ่งกันกิน
อืม
เพิ่นก็นั่งกินอยู่นี่แหละ
อืม
ก็พอดีฝนตกพอดีเนาะเพิ่นเฮ็ดซอยตัวนี้นำแน่น่ะ
เพิ่นดึง
เมื่อวานนี้
อืมตะนาง
ตะนางซอย
สองคนแม่น
เนาะเอาได้ตะนางแล้วบาดนี้
โดย
ดีแล้ว
เฮ็ด
บ่อนนี้รถเอาขึ้นบ่ได้เนาะบ่าวแก้วเนาะ
แต่ยังบ่แมลงนั่นแหละว่าสิ
สิขุดบ่
ขุดอะนะ
พาเพิ่นขุดมื้อแลงหน่อย
โอ
ในหันก็ได้ขุดแล้วจักหน่อยนะนะขุด
้ อืมแต่
สิได้ลืม
แม่น
คิดบ่พ้อเนาะตอนเพิ่นสิมาไถน่ะดึงขึ้นโลด
บ่พออยู่แล้วคิด
คิดพ้ออยู่
แม่นมื้อนั้นแบบเฮาก็ออกมาพี่น่ะนะมัน
เออ
บัดนี้ทางก็อยากได้เฮือนแน่มันสิอยู่น่ะนะมื้อนั้น
เออๆอันนี้ก็อยากพุกอันนี้ก็อยากดึง
แม่น แม่น
<laughs> อ่ามีเวลาจั่งค่อยควัดค่อยเคลียร์เอาเนาะช่วยกัน
โดยบ่นี่ก็สิ
แกะเฮ็ดหยังลูก
อืม
เอาขึ้นน่ะนะ
แกะหยังลูกนี่นี่นี่
อืม
แม่นตอนนั้นได้ครึ่งแล้วเอาขึ้นน่ะ
แม่นหยัง เอออืมๆๆ
โดย
สินอนแล้วอืม
แกะได้เพิ่นน่ะ
งั้นนี่ลูก
อืมเราอยากนอนน่ะอืม
ได้เวลานอนแล้ว
อืม
เอ้าแต่ว่าเพิ่นบ่นอนจังได๋นี่ผู้ใดบ่นั้นนอนเพิ่นก็ไปยอกเขา
อืม
แม่นั่นน่ะนะ
อันนี้นอนก่อน
เพิ่นว่าเดือแมลงอะสิขุดตัวนี้
เออ
ซอยกันนั่นแหละอยู่นำกันน่ะนะ
อาๆ ช่วยกันมีหยังก็ช่วยกันเนาะ
โดย โดย
อืม
ละนิดละน้อยแล้วแล้วก็เฮ็ดค่อยไป
มันก็ เลาว่าเลาบ่สบายแล้วข้อยก็เลยเอาเงินให้เลาไปซื้อยา
โดย
อืมให้เพิ่นห้าสิบพันอือออกไปแล้วออกไปแล้วไปซื้อยาเด้อว่ะมาให้เบิ่งแหน่ว่ะอืม
เพิ่นไปซื้อยาแล้วบ่
มื้อนั้นเขาพาไป ไป
ไปกวด
แม่นสิไปซักแล้วว่าบ่บ่ย้านเข็มบัดนี้
อ๋อ
เออ <chuckles>
ก็เลยไอ้แก้วไปซื้อให้
<laughs> เออ
ครั้งแรกคอยไปซื้อให้
ซื้อยา
เออ
มื้อที่สองน่ะก็เขาพาไปเอง
เออๆๆๆ
แต่เพิ่นบ่ซักเองเพิ่นว่ากินยา
ต้มข้าวต้มให้เพิ่นกินเนาะไปซื้อ้ไข่มาข้อยก็ต้มข้าวให้
โอ โอ้เจ้าบ่ต้ม
ข้อยบังคับให้เพิ่นกิน
แม่น
เพิ่นลุกมากินกินแล้วข้อยแกะยาให้
อืม
ข้อยตักน้ำให้
อื
คือ
กินเขาว่า
มื้ออื่นเช้าเราก็ลุกแล้วบัดนี้
ม
พอตื่นเช้าเลาก็ลุก
อืมๆๆโอ
บัดนี้ตอนเย็นเขาก็พาไปอีกเนาะไปหาหมออีก
้ เออ
ข้อยดึงมือเพิ่นขึ้นเดะ
เออๆๆ
<chuckles> บ่เราเฮ็ดแบบตอนเราตักน้ำนั่นแหละเพิ่นว่ามื้อนั้นแหละมื้อคนน้ำนั่นแหละ
ได้
เราสิเป็นหมด
บ่กับช่วงมันอยากเป็นแน่เจ้าบ่เจ้ายังบ่เป็น
บัดนี้มื้อนั้นก็ ฝนตกนะบ่บ่
บ่ได้ตกว่า
หรือ บัดนี้เฮาทั้งอาบน้ำทั้ง
ไปนอน
แดดเด้มื้อนั้นน่ะ
ตื่นมาเด้จังตก
เออแม่น
ตื่นมาจังตกตอนเจาะวัดบ่ตก
โดย โดยบัดนี้เฮาอาบน้ำตอนแดดเนาะโอ้สิไปไสบ่เป็น
แม่น
เออ
โอ้ยไก่หน่อยมาหันไก่หน่อยเพิ่นมา
แม่น ลาวผัด ไปอาบน้ำน้ำนองน้ำบาดนี้มันลุก
แม่น
ผื่นขึ้น
คัน
บัดนี้ส่งเสื้อเฮาก็บ่ได้เปลี่ยนเนาะ
นี่ไปตากแดดเบิดวันเนาะมันก็สิ
<laughs>
น้ำบัด
ไปไส
โดย
น้ำสกปรกเนาะ
บ่ขาย
โดย
แม่น
มันยังล่ะฮะ
น้ำอยากกินน้ำเพิ่นว่าเอา
อยากกินน้ำใช้น้ำเจ้า
อันนี้ก็นอนโห
อืม
ให้เสียนอน
อ่าให้พ่อบีบน้ำให้ นี่อยากกินน้ำนี่นอนแล้วเอานอนไหม
ข้อยว่าคันเจ้าบ่กินข้าวเจ้าบ่ลุกกินข้าว
เอาเด้อหัวอ้าย
อืม
ข้อยสิพาไปซักยาและข้อยว่าข้อยสิแก่เจ้าลง
อืมอืมอืม เอาให้แล้วเอาลูกนอนก่อนอืม
บัดนี้เพิ่นลุก
โดย
เพิ่นลุกไปกินยา
อืม
กินข้าว
นอนได้
เออ
<laughs> ดื้ออยู่แต่นอนง่ายเนาะ
<laughs> โดย
อืม
เอาเฮ้ยใคร
ใครอยู่ดอกบัดนี้ อืมบ่ทันได้เป็นคักดอกข่อยซื้ออยู่เซโน่เขาว่าเอ้าสมพัก
โดย
คิดยากได้ข่อยเทื่อแบบ
แม่นคือกันน่ะ
คิดยากแล้วก็
บ่ในตลาดเฮาคือบ่มีว่ะ
บ่มีบ่มี
แม่นบ่
บ่มี
ส้มผักบ่มีหยังเลยตลาดจุดซุม
เออ ตลาดเซโน่
ก็นับแต่ผักบัวผักอิหยังแบบเป็นต้นนั่นน่ะบ่มี
อืม
ข้อยข้อยหามันบ่มี
อืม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 ได้ได้ปลูกชื่อแล้วบ่ผักหัวผักหัวมีปลูก
น้ำบ่ลูก ยังยังบ่ทันได้ไปซื้ออยู่
ยัง ยังบ่ได้ไปไสเลย
อืม ใครดอกมัน
แม่น
มีอันนี้แหละงัวมันก็บ่เข้ามาเนาะ
แม่นแม่น
น้ำนี่
เสียแนวเดียวเนาะว่าแก้วขี้ดินบ่ถึงเจนั่นเนาะ
นั่นแหละก็มื้อก็
แม่
เออ
มื้อนั้นแหละแหละก็ว่าตัวนี้ก็
เอาอันไหนลูก
อืม
บ่ได้
เอาไหน นอน
หันถ้าเฮาดึงตัวนี้ออกก่อนเฮาก็บ่ได้หนัก
มันแบบมากระทันหันโพดเนาะ
แต่ลักนี่แหละข้อยว่าเฮ็ดได้ก็ต่ำคือเก่า
อืมอ้าวอ้าวอ้าวเป็นยัง
โอ้ยโทษทีโอ้
อืม
ลือก็สิให้ลือแต่ตะนางก็บ่ฮู้นะคำว่าลือหลักคือเก่าแหละมันหลักเฮาต่ำเด้ของข้อยมันสูงเด้หลักข้อย
อืมอืม
สองเมตรพุ่น
อืม
ของข้อย
อันนี้บ่ฮู้ว่าจักเม็ดเนาะเพิ่นใส่
อันนี้เมตรเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบเอง
เออมันต้องซอง ลักหัวนี่อย่างนั่นสองเมตรซาวเพื่อเฮาฝังลงมันก็เหลือเม็ด
สองเมตร ของข้อยสองเมตรได้
อืม
เมตรเก้าสิบ
เฮาฝังลงแล้วมันก็เหลือ
อันนี้ก็เมตรหกสิบเอง
อืม
<laughs> นั่นแหละ
เฮาเฮาบ่สร้างอันสูง
บัดนี้เฮานี่ประมาณสี่ห้าสิบเอาคมอันนั้นลึกเนาะ
เพราะว่าตะนางมันก็เมตรห้าสิบอยู่แล้วเนาะ
โน้ย
อืมฝังลงหันก็เหลืออยู่
ของข้อยสองเมตรข้อยแทกเบิ่งแล้วเมตรเก้าสิบสองเมตรนั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม
แม่น
ไปไปนอนไป
นั่นแหละเลยสูงเบิ่งเอา
ไป
ข้อยมันสูงแน่แต่ข้อยพัง
อืม อืมอืมอืม
คมลึกสี่สิบเซน
อืมเหลืออยู่เมตรหกสิบเนาะ
แม่น
เอานอนนอน
แม่นแต่อันนี้แค่เมตรหกสิบ
เออ
ละว่า
มา
ดำของเรา
ก็เจ้าว่านั่นแล้วก็เลยมันต่ำ
อืม
ของข้อยก็สองเมตร
พอดีอัน
ไปไปนอนเตียงคนนั้นไป
ของชุมเจ้านี่โอ้ยคันว่าได้ดินมาใส่ปลูกผักเจนี่คักปะยังได้อีกแค่สองรถเนาะ
โดย แม่น
อืม
บ่ไปนะครับ
อืมเอาเอาไปนอน
อันนี้เห็น
เจ้าคือบอกเอาเข้าจอดกัน
นั่นนี่ๆมันดะตอนนั้นเด้
มันเข้าบ่ได้มันดะมันดีอันนี้
เสาเด้นี่เสานะ
อ๋อใครเนี่ยมันเสาหน่อยจงไว้ พออย่าลูกโลมดิ
แม่นตกได้เมื่อวานนี่ก็ตกลง
แม่น
เอออย่าลูกตกเออเออเออ
หัวช้ำหมดเลย
เออตกปองนี้
อันนี้ก็เข้าทางเว้ายังซื้อมาให้บ่
แม่น บ่าวแสน
บ่แม่น
บ่
บ่เออบ่าวสัญญาอันนั้นบ่าวพร
ข้าว
อืม
บ่าวพรมื้อเข้าเมื่อบานน่ะ
อ
พอืดีเพิ่นซื้อข้าวมาให้
ม
เพิ่นเขาพากเงินเท่าไหร่ห้าร้อยบ่
อืมๆๆๆ อืม
ซื้อข้าวสิบ
อันนี้ข้อย
เท่าไหร่ซาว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 สองโล
อืม อืมข้อยก็เลยซื้อเอาเอาเงินมาเป็นให้ซุมเจ้าไว้ใช้จ่ายลาง
เนาะ เนาะ
ข้าวมีมีอยู่
เทื่อยามมันขาดเขิน
เนาะ
นี่ห่อก็มีสองซอบอืม
อืม อืม
โอ้ยมีข้าวกินก็
อืม
ให้นะดีดีหลายที่สุดข้อยดีใจ
ดี ดีเด้ได้ข้าวกินสำคัญก็คือข้าว
แม่น กินกับหยังก็ได้เนาะ
แม่น
แม่น
ได้แจ่ว
คันถ้าเราเอาสมมุติว่ามีของกินเราบ่มีข้าวนี่โอ้
คือเก่า
อันนี้มีข้าวจ้ำแจ่วจ้ำเกลือจี่ข้าวจี่กินก็ได้เนาะ
ตาย แม่นโดย แม่นเอื้อย
แม่น
อืมเอาเอาหมั่นทำความดีที่แรกเพิ่นว่าทำความดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ผู้ใดก็มักคนดี
โดย โดย โดย
โดย
ชนะทุกอย่าง
โดย
อืมเพิ่นบ่ย้านเด้คน
คือว่าสิแอมให้แอมฝั่งนี้อีกว่าสิไปซื้อสังสีต่อคือสิปิดหลายแท้เพิ่นว่า
มันร้อนติ
กลางนู้นเพิ่นว่า
อืม
ปิดอีหยังกลางคืนเพิ่นนอนโล่งๆอยู่นี่กลางคืนเนาะกลางวันก็เพราะว่าเพิ่นนอนอยู่ข้างนอกตลอดเลยเด้
อืม ไผนอน
นี่
บ่นอนอยู่ข้างนอกมันเย็นน่ะนะอยู่อยู่ในห้องคือกันได้ของข้อยเปิดขนาดน่ะ
เออเราร้อน อืม
จูนร้อนสิตาย
บ่คันว่าอยากขังเนาะฝนยามฝนมันสิมาทางพี้
แม่นเออแม่น
คันอยากขังน่ะความคิดข้อยเอาฝากระจาดดีกว่าคันนั้นน่ะได้เราค้ำขึ้นกลางเว็น
เนาะ
กลางคืนน่ะเราปลดลง
แม่น แม่น
พอได้ขังแดดขังฝนหั้นนะบ่าวแก้ว
แม่น เบิ่งของน้องเบย
เออ
นี่ๆเอาฝากระจาดนี่
นะเขาเปิดหมดแล้วนั่น
นี่ฝากระจาดคือของน้องอาเบยนี่
<laughs> โดย
กลางเว็นแหละเราหาไม้มามาค้ำขึ้นย่อขึ้นบ่นี่
แม่นคือร้านค้าน่ะ
เออขังแดดแม่นกลางคืนแหละเอาลงฝนตกนะ
โดย เฮาเฮาลง โดย
ทางนี้คือกันได้สิใส่ผ้ากระจับก็คือเจ้าเว้าหั้นแหละ
มัน อืม อืม ข้างละแผ่นเอาแล้วบัดนี้กลางคืนฝนบ่ตกเราบ่อยากเอาลงก็บ่เป็นหยัง
โดย แม่น
แม่น
เราตัดไม้มาค้ำสองอันหั้น
เฮาเปิดไว้
แม่น
โดย
คักว่าแลใครกว่าเจ้าสิมาตอกติดแล้วกลางคืน
แม่น โดย
เออ
บัดยามร้อนมันอยากม้างออกเบิด
แม่นนั่นน่ะน้องเบยนกมันร้อนนอนบ่ได้เนาะ
แม่นบ่ฮ้อนอีหลีเด้
บัดยามฝนตกน่ะฮู้ส่ำนี้ก้อยมันก็เข้า
เพิ่นก็
<laughs> เห็นเบิ่งน่ะคือน้องบอยก็เจ้า
แม่น
มันร้อนเนาะ
มางเลย
เออม้างแล้วมันร้อนแม่นๆๆ
เขาเจ้านอนบ่ได้เนาะ
<laughs> อาสามีน้องจั่งใดก็เดี๋ยวจั่งพบกันในคลิปใหม่เนาะคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อดีใจนำทางบ่าวแก้วเนาะโดยสบายดีผู้ทางสวรรค์แล้วก็กล่อมลูกยาวอยู่
อืม โดย โดย
ลูก
<laughs>
เออๆอาจั่งใดก็ดีใจนำบัดนี้
โดย
โดย